มีแขกพิเศษมารู้เปล่า วันนี้แขกพิเศษมาวันนี้ดูดิร้านข้าวมันไก่เกียวโต ทำนี่ต้องไก่ต้องสดนะวันนี้ อุ้ยสวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับงาน
ข้าวมันไก่เกียวโตใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับผม
อ๋อสูตรเฮียอ้น น่าสนน่าสนสวัสดีครับ
อุ้ย
โอ้เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ
ครับผมพี่ตูน
ข้าวมันไก่ที่ผมสั่งนี่ได้ยังครับ
เอาได้แล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่ตูนเชิญนั่งครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมจะจัดน้ำมาให้นะครับพี่ตูนนะครับ อุ้ย พี่ตูน
โต๊ะคุณผมยังไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ยคุณเล่นผมแล้วเนี่ย
พี่ตูนอยู่คณะอะไรครับพี่ตูน โอ้โหพี่ตูนเกือบจะดีแล้ว มึงเล่นเกินเบอร์พี่ตูนเดี๋ยวว่า เดี๋ยวมานะครับอ้าว นี่ต้องเสิร์ฟพี่ตูนคานเข่าหาพี่ตูนนะฮะ
ไม่ต้องขนาดนั้นครับโอ้
ไม่ ต้อง
โหสุดยอดมากขอบคุณครับอันนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับข้าวมันไก่เกียวโตนะครับของคุณ Guidekhem นะครับผม ลาดพร้าวโหลาดที่จริงมันต้องรอลิงใช่ไหม
ได้เลย
ลาดพร้าว87แยก12นะครับขับตรงเข้ามาคุณจะเห็นโลโก้ร้านแบบอลังการงานสร้างมากนะครับผมฝากมาด้วยแล้วกันนะครับข้าวมันไก่เขาดีมากๆนะครับข้าวนี่บอกว่ามันมากๆนะครับผมแล้วก็น้ำซุปเขาจะมีสาหร่ายด้วยนี่ นะครับ
ครับ
signature เลยนะฮะ ทุกจานต้องมีสาหร่ายนะครับ
เดี๋ยว
นะฮะ
เดี๋ยวให้พี่ตูนชิมนะ
โอเค ขออนุญาตนะครับอันดับแรกเราจะชิมนี้ก่อนเลยเป็นไก่ทอดนะครับสูตรเฮียอ้นนะฮะสูตรของคุณไกด์นะครับ มาลองดูนะครับ ไก่เหนียวใช้ได้ไก่เหนียวใช้ได้ครับ
เดี๋ยว
อ๋อ